ตัวนี้ก็เป็นเผือกชั้นห้าสิบอินโดครับ
เผือกชั้นห้าสิบค่ะ
ตัวนี้เป็นเผือกตาแดงสองชั้นนะครับเพศเมีย
ค่ะ
สายแก้มใหญ่ครับ สายแก้มใหญ่ลูกนกร้องสำนวนได้ได้ได้ครบแล้วอย่างนั้น
ค่ะ คือถือว่าเราซื้อในราคาตัวเมียนั่นแหละ
เมียไปใช่
แต่ถ้าได้ตัวผู้ก็ถือว่าโชคดีไป
ก็ดีไป ก็โชคดีไปอ่า
ค่ะ
ในลูกค้ากลุ่มนี้เขาจะจะเลือกวิธีนี้เยอะครับ
ถ้าไซส์นี้ตอนนี้ก็คือราคาหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยใช่ครับใช่ครับ
ค่ะถ้าลูกป้อนก็คือหกสิบบาท
หกสิบบาท
แล้วซากุระล่ะพี่
ซากุระสองร้อยเหมือนเดิม
ตัวหนอนแบบนี
อ่ามาเป็นหนอนก่อนใช่มาเป็นหนอนแล้วก็ถึงจะมาเป็นดักแด้
้ ค่ะ พอถัดมาก็จะนี่คือดักแด้
อ่าครับไอ้นี้ดักแด้ที่เอาให้ดูเป็นดักแด้หนอนยักษ์นี่ไอ้นี้ผมหยิบมาเป็นตัวอย่างให้ดู
ค่ะ อ๋อ แล้วเขาก็คือจะมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ ใช่ใช่แล้วก็ถึงจะมาเป็นแมลงปีกแข็ง
อ๋อ นี่คือแมลงปีกแข็ง
ใช่แมลงปีกแข็งเนี่ย
วันนี้เราจะไปอัปเดตราคานกกรงหัวจุกที่ร้านหนอนสยาม ตลาดสมบัติบุรีกันค่ะ
ครับตัวนี้ก็เป็นเผือกชั้นห้าสิบอินโดครับ
เผือกชั้นห้าสิบค่ะ
ครับก็อายุก็ประมาณแปดวันครับเจ็ดแปดวัน
โอ้ยน้องเล็กจิ๋วเลยค่ะ
ครับยังจิ๋วอยู่ครับ
ค่ะ เจ็ดแปดวันเองนะคะนี้ค่ะ
ครับเจ็ดแปดวันครับตัวนี้
เรายังต้องกกไฟให้เขาอยู่ตลอดไหมคะ
กกอยู่ครับกกอยู่ครับ
ค่ะ
กกจนกว่าเขาจะขนเขาเต็มกินเองได้แล้วก็เราถึงจะแยกออกมา
ขนเขาเต็ม ค่ะ อันนี้น้องก็ยังอยู่กันในตู้กกไฟอยู่นะคะค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
โอ้อันนี้เราก็ยังไม่ทราบเพศเลยนะพี่หนึ่ง
ยังครับ
ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้พี่หนึ่งก็คือจะเริ่มจำหน่ายได้ต่อเมื่อเขาอายุเท่าไหร่คะพี่
ก็ประมาณหนึ่งเดือนครับ
ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ยังเลี้ยงกันไปอีกนานเหมือนกัน
เลี้ยงกันไปอีกนานอยู่ครับ
ค่ะ ถ้าหนึ่งเดือนเนี่ยพี่หนึ่งจะเริ่มปล่อยราคาเท่าไหร่อะคะ
ครับ ตัวผู้ก็หนึ่งหมื่นพร้อมใบตัวเมียก็แปดพันพร้อมใบ
ค่ะ
ครับนี่ก็อายุก็ประมาณสักสิบกว่าวันแล้วครับสิบกว่าวันไอ้นี้พ่อแม่คนละคู่กัน
ค่ะ อ๋อ คนละคู่กัน
ค่ะพ่อแม่คนละคู่กัน
ค่ะแต่
ไอตัวไอตัวละไอตัวที่ยืนอยู่ด้านล่างนะครับ
ข้างล่าง
คอกนี้ได้มาสามตัว
ค่ะ
ครับส่วนไอตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยได้ออกมาสามแต่ว่าแม่มันจิกคาบทิ้งไปหนึ่งเหลือหนึ่ง
อ๋อ
ครับตอนนี้ก็ยังตอนนี้ก็ไข่อยู่
ค่ะ
ครับ
ทำไมแม่เขาถึงจิกคาบทิ้งอะคะ
อ่าคิดว่าถ้าว่านกที่มันไม่สมบูรณ์นะครับหมายถึงว่าติดเปลือกไข่หรือว่าออกมาแล้วดูไม่แข็งแรงส่วนใหญ่แม่ถ้าว่าเราฟักโดยธรรมชาติแม่เขาจะคาบทิ้งไปเลยไอ้พวกที่ไม่แข็งแรง
ค่ะ อ๋อจะเป็นลักษณะแบบนี้ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆ ถ้าเรารีบดึงออกมาก่อนนะคะพี่
ในกรณีอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าว่าสถานที่เราความชื้นเราเหมาะสมก็คืออยู่ที่ห้าสิบถึงหกสิบเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่เอามาฟักเองแล้วก็เลี้ยงได้แต่บังเอิญว่าที่ร้านเนี่ยผมวัดแล้วคือมันต่ำกว่าห้าสิบมันเลยทำไม่ได้มันจะแห้ง
ค่ะอ๋อ อ๋อจริงๆ เราก็สามารถที่
ใช่ครับ
จะแยกเขาออกมาเลี้ยงได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็คือเราล้วงไข่มาฟักได้เลยเข้าตู้ฟักได้เลยปกติผมทำอย่างนั้นอยู่แต่ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยที่นี่มันทำไม่ได้ความชื้นมันต่ำ
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่หนึ่งอันเนี้ย
ก็ประมาณ สิบวันนะสิบกว่าวันนะ
อ๋อสิบวันแอบเห็นพี่หนึ่งให้กินมะละกอแล้ว
ประมาณนั้นนะครับ ใช่เดี๋ยวจะเห็นว่าอายุ
ค่ะ
ต่ำกว่าสิบวันก็จิกได้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ นี่ค่ะเริ่มกินมะละกอ
คือผมก็จะใส่ไว้อย่างนี้เลย เพื่อจะให้เขากินได้เร็ว
อันนี้คืออาหารเม็ดนะคะเนี่ย
ครับ ใช่อาหารเม็ดธรรมดา
ค่ะ
ครับเราพยายามฝึกให้เขากินได้เร็วขึ้น
ถ้าจำหน่ายราคายังไงคะพี่หนึ่งอันเนี้ย
ก็ส่วนใหญ่ก็รออายุหนึ่งเดือนเหมือนกันหมด
ค่ะ ราคาล่ะคะ
ก็แปดพันถึงหนึ่งหมื่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ยังไม่มีใครจองนะ
อ่าคู่นี้ยังครับคู่นี้ยัง
อ๋อคู่นี้ยังแล้วทราบเพศหรือยังคะ
ครับ ยังครับยังครับ
ยังค่ะส่งส่งเช็คแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังครับยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งละเดี๋ยวจะส่งละ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคู่นี้อะครับก็เป็นคู่เกิดของของของตัวตะกี้คือคอกนี้ก็ได้มาสามตัวเราก็เก็บได้ทั้งทั้งสามตัวเลย
ค่ะ อ๋อได้สามตัว ค่ะ
ครับ ก็ มีจองแล้วที่ใส่กำไลสีฟ้ามีจองไปแล้วหนึ่งอีกสองตัวยังยังไม่มีคนจอง
ค่ะ
ครับ
จองนี่ทราบเพศกันหรือยังคะ
ยังครับยังเขา
ยังอ๋อจองกันโดยที่ยังไม่ทราบเพศเลย ปล่อยไปโดยที่ยังไม่ทราบเพศ
ใช่คือ ถูกต้องครับเขาจะตัวนี้เนี่ยเขาจองคือไม่ว่าเพศผู้หรือเมียเขาเอา
ค่ะ
ก็คือเราก็จะจบให้ในราคาที่เป็นเพศเมีย
ค่ะ
อ่าประมาณนั้นครับ
อ๋อพี่หนึ่งก็คิดให้เป็นเพศเมียไว้ก่อน
เป็นเพศเมียไปใช่ถูกต้อง
แต่จริงๆถ้ามาเป็นเพศผู้นี่ราคาก็จะสูงกว่า
ผู้ ใช่ถูกต้องครับอ่าครับ
ค่ะ พี่หนึ่งปล่อยไปประมาณเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นแปดพันค่ะ
แปดพันครับแปดพันแปดพัน
ถ้าถ้าตัวผู้เท่าไหร่นะ
อ่าหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งค่ะ
ตัวเมียแปดพันเพราะฉะนั้นเราตีในราคาแปดพันเพราะว่าลูกค้าเขาเอาแบบไม่เช็คไม่เช็คเพศแต่ยังไงเราส่งเช็คเพศให้หมด
แปดพันไว้ก่อน ค่ะ
ครับแต่ว่าไม่ว่าผู้เมียก็คือลูกค้าเขาก็ตกลงตามนั้น
อ๋อ อย่างนี้คือลูกค้าเขาจะไปเช็คเองหรือว่าสุดท้ายเราก็ต้องเช็คให้เขาอยู่ดี
เราเช็คให้อยู่ดีเราเช็คให้อยู่ดีแต่แค่
ค่ะแล้วนี้พี่หนึ่งส่งเช็คหรือยัง
ยังครับเดี๋ยวผมว่าอีกประมาณสองสามวันเนี่ยครับ
ค่ะ อันนี้ซื้อกันแบบว่าเสี่ยงเอาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือ
แล้วคือลูกค้าเขาไปยังไงคะ อันนี้คือตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้นี่คือ
ใช่ถูกต้องครับผู้ก็ได้เมียก็ได้ส่วนใหญ่ลูกค้ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยคือเขาเองก็เพาะด้วย
ยังไงคะคือเขาอยากเอาไปเลี้ยงหรือว่า อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ยเขาก็ซื้อ
จะได้ตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ผู้ก็ไม่เป็นไร ใช่แล้วก็ save เงินก็ด้วย
ค่ะ
ก็ก็ประหยัดเงินในส่วนต่างตรงนั้นไปอ่าเขาก็จะเป็นงั้น
อ่า ก็คือถือว่าเราซื้อในราคาตัวเมียนั่นแหละ
เมียไปใช่
แต่ถ้าได้ตัวผู้ก็ถือว่าโชคดีไป
ก็ดีไป ก็โชคดีไปอ่าและลูกค้ากลุ่มนี้เขาจะจะเลือกวิธีนี้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ สำหรับตัวนี้อะครับลูกค้าเขาจอง ในกรณีของเพศผู้เพราะฉะนั้นเราเช็คเพศมาแล้วเป็นเพศเมียอันนี้คือเราคืนเงินจองอ่าอันนี้คืออีกเคสหนึ่งก็คือเขาต้องการผู้เขาระบุเลยว่าผู้
ค่ะ อ๋อ เขาต้องการผู้แล้วก็จ่ายเงินมาในราคาตัวผู้
ใช่ใช่ถูกต้องจ่ายเงินนะครับตัวผู้
แต่ผลออกมาเป็นเพศเมีย
เพศเมียก็คืนเงินกัน
ก็คืนเงินไป เพราะว่าเพศเมียราคาจะถูกกว่า
ใช่เราก็คืนมัดจำกัน ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เพศเมียก็ร้องเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ไม่เพราะเท่าเพศผู้เหรอครับ
อ่าใช่ครับแต่ก็ไม่ได้ทุกตัวด้วยเพศเพศเมีย
อืม
เฉพาะบางตัวเพราะเขาจะคบเพลงยากกว่าเพศผู้
ค่ะ
ครับ
งั้นคนที่ต้องการอยากจะฟังเสียงหรือไปนั้นก็เน้นไปที่ตัวผู้เลยค่ะ
ต้องผู้ ใช่เพราะเวลาเราแข่งขันกันเนี่ยเราใช้ตัวผู้
ค่ะ
ครับการร้องการอะไรตัวผู้ดีกว่าแน่นอน ครับแต่คราวนี้กรณีเราได้ตัวเมียเยอะเนี่ยเราก็สามารถที่จะลบสำนวนเพื่อให้ตัวเมียร้องถ้าตัวเมียที่มันร้องสำนวนได้เวลามันได้ลูกลูกมันก็จะ ไอ คิวก็ก็ตามนั้นร้องได้เหมือนกัน
ก็ก็ร้องได้เหมือนกัน ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่นะคะพี่หนึ่ง
นี่ก็อ่าประมาณสามสัปดาห์
อ๋อประมาณสามสัปดาห์ยังไม่ถึงเดือนกันเลยนะ
อ่าสามสัปดาห์ ยัง ยังไม่ถึงอาจจะไม่ถึงสามสัปดาห์ด้วยประมาณนั้นแหละครับสองสามสัปดาห์ประมาณนั้น
ค่ะ
ครับก็ ก็คอกพี่ของไอ้ไอ้พวกนี้ไป
ค่ะ
ครับ ตัวนี้คือห้าสิบอินโด
ค่ะ
ครับคอกนี้ได้มาสองตัวครับ อ่าบังเอิญว่ามันกินเร็วอายุประมาณสิบวันได้
ค่ะ
ครับ
เริ่มกินมะละกอได้แล้ว
กินได้แล้วกินได้แล้ว
เพิ่งยืนคอเลยเหรอคะพี่
เพิ่งยืนก่อนได้ไม่นานเอง
ค่ะอันนั้นปากเปื้อนมะละกอหรือไงคะเนี่ยเหลืองๆ
ครับ ใช่ครับใช่ครับเพื่อนมะละกอ ลูกค้าเห็นเอ้ากินได้แล้วนี่เขาเอากลับเลยเอาเอากลับก็กลับ
ค่ะโอ้ไซส์เพิ่งหัดยืนคอเองเริ่มกินมะละกอได้แล้ว
ใช่ ใช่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 
ค่ะ เขามีสองตัวใช่ไหมคู่นี้
ใช่มีสองตัวลูกค้าเอาไปแล้วตัวหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่งตัว
ไปแล้วหนึ่ง
อันนั้นทราบเพศหรือยังที่รับไปแล้ว
ผู้ทราบแล้วครับไอ้คอกนี้คือเราเจาะเลือด
ค่ะ เช็คแล้วนะคะ
เช็คแล้วครับเช็คแล้ว
อันนี้ก็คือตัวเมียเหรอคะ
อ่าผู้เหมือนกันครับ
อ๋อผู้เหมือนกัน
ผู้นี้ได้ผู้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับเรามีใบเช็คเพศให้ลูกค้าแล้วเราถ่ายรูปส่งเรื่องไปให้กรมป่าไม้เรียบร้อยแล้วเขามาเอานกก็ก็เอาไปอ่าบางคนก็อยากได้ไซนี้ไปป้อน
ค่ะ ราคายังไงคะพี่หนึ่งไซส์นี้
ก็สองพันห้าพร้อมใบ
สองพันห้าร้อยพร้อมใบ
ใช่
ค่ะอ๋อเพิ่งจะเริ่มหัดยืนคอนกันนะคะ
ครับอืม
อันนี้ก็พี่หนึ่งก็เช็คเพศให้แล้วค่ะ
เช็คแล้วใช่ไอ้นี้เบอร์ศูนย์สามแปดไอ้นู่นศูนย์สามเจ็ดเขาเอาไปแล้วศูนย์สามเจ็ด
ค่ะ อันนี้ยังไม่มีใครจองนะคะ
มีครับมีไอ้นี่รอส่งหมดถ้าเป็นนกดำคือจะไม่เหลือใช่ครับใช่
อ่ะ อ๋อเราส่งหมดเลย ค่ะอ๋อนี่ก็คือจองแล้วเหมือนกัน
รอส่งหมด จองแล้วครับไอ้นี่จองแล้ว
ค่ะอ๋อ
ถ้าเป็นนกดำตอนนี้เนี่ยผมยังยังอยากติดจองแต่ว่าคิดว่าเนี่ยอีกสักเดือนสองเดือนคือหมดจองแล้วเพราะผมก็ไม่ได้รับจองชุดใหม่แล้วเดี๋ยวมาปิดหน้าร้านเลย
ค่ะ
ครับ อืมแล้วนกกำลังออกตอนนี้ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว
ออกเยอะไหมคะช่วงนี้นก
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
อ๋อเริ่มเยอะแล้วนะคะ
ใช่หลายห้องแล้วห้าสิบอินโดวันนี้ก็ฟักไปอีกสองห้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตัวนี้เป็นเผือกตาแดงสองชั้นนะครับเพศเมีย
ค่ะ เผือกตาแดง
ครับเผือกตาแดงสองชั้น
ค่ะ
ครับเพศเมีย
เพศเมีย
เพศเมียครับ
ค่ะอายุเท่าไหร่คะพี่หนึ่งอันเนี้ย
ตัวนี้น่าจะสองเดือนแล้วครับแต่เพิ่งเอาออกมาจากกรงกรงรวม
ค่ะ ค่ะ
กรงเหล็กด้านใหญ่ด้านหลังเนี่ยเพื่อจะมาใส่แยกเพื่อให้เขาได้สภาพเขาจะสวยขึ้นเร็วกว่า
ค่ะ ถ้าเราแยกจะดีกว่าอยู่รวมกันใช่ไหมคะพี่
ครับ ดีกว่าแน่นอนอยู่รวมกันผลไม่ดีเลยครับ
ค่ะ
ก็เขาแย่งกินมั่งไม่ได้ตากแดดไม่ได้อาบน้ำมั่งลำบาก
ราคาเท่าไหร่คะพี่อันนี้
ตัวเมียสองหมื่นครับ
ตัวเมียสองหมื่นนะคะ
ใช่ตาแดงสองชั้นสองหมื่นตัวผู้สามหมื่น
ตัวผู้สามหมื่นคอกนี้ได้ตัวผู้บ้างไหม
ใช่ถูกต้องครับ ได้มาสองสามตัวแล้วครับ
ไปแล้วนะปล่อยไปแล้วนะ
อ่าไปแล้วตัวผู้จะไปก่อนเลยครับทิ้งตัวเมียเอาไว้ส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
<laughs> ตัวผู้ก็หายากด้วยออกยากแล้วก็ราคาดีแต่ว่าตัวเมียจะออกเยอะกว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ตัวเมียเยอะกว่าใช่
ค่ะ
เช็คเพศออกมาส่วนใหญ่จะเป็นเมียซะเยอะ
ของพี่หนึ่งนี่ก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศนะพี่
ครับ อ่าทั่วประเทศครับทั่วประเทศเดี๋ยวนี้มีมีรถมารับถึงหน้าร้านด้วย
ค่ะ อ๋อ
ครับมีรถมารับถึงหน้าร้านเลย
มีรถขนส่งนะ มารับของพี่หนึ่งถึงหน้าร้านเลย
ใช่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 เพราะงั้นอ่ะก็คือ
ค่ะ ก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศ
ง่าย ใช่ง่ายเลย
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งแต่ละพื้นที่ก็จะต่างกัน
ส่วนใหญ่ทางภาคเหนืออีสานจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย
ค่ะ
ครับ
ถ้าใต้แล้วคะพี่เอาใต้แปดร้อย
ส่วนภาคใต้แปดร้อย นี่หมายถึงว่าเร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 าจ่ายค่ารถที่เขาเข้ามารับแล้วแต่ถ้าเราวิ่งไปส่งเองเลยสามร้อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็ยังไงก็มาสอบถามกับทางพี่หนึ่งได้
ใช่ใช่ใช่เคส by เคสไป
ค่ะ สำหรับตัวนี้ล่ะคะ
เพศเมียครับ
เพศเมีย
ไอ้นี่ก็เพิ่งเช็คมาแล้วเมีย
ค่ะ อันนี้ตาแดงไหมคะ
ครับ
ไม่เนาะ
ไม่ครับไม่ครับไอ้นี่ธรรมดาเปลือกธรรมดาก็
อันนี้ไม่นะอ่าค่ะ เช็คแล้วเพศเมีย
ครับก็จะอยู่ที่
ราคาเท่าไหร่พี่ท่านนี้แปดพันเหมือนกัน
แปดพันครับ ครับแปดพัน
ค่ะ
ครับ
พี่หนึ่งคะเขาเริ่มกินกล้วยได้ กินมะละกอได้ใช่ไหมผลไม้อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับกินได้แล้ว
แล้วนอกจากกล้วยกับมะละกอพี่หนึ่งให้เขากินอะไรได้บ้างไหมคะ
แก้วมังกร
แก้วมังกรได้
ใช่แก้วมังกรส้ม
ค่ะ
ส้มเขียวหวานจะต้องแช่แช่ยาแล้วก็แอปเปิลกาล่า
ส้ม อ๋อ แอปเปิลก็ได้เหมือนกัน
แอปเปิลกาล่านะครับเอ๊ะ
ต้องเป็นกาล่าเหรอ
ใช่ต้องเป็นกาล่าถ้าเป็นตัวอื่น
เพราะอะไรอะคะ ถ้าแอปเปิลอย่างอื่นอะ
เนื้อมันจะแข็งนกมันจะจิกไม่เข้าแต่กาล่าเนื้อมันจะเป็นทรายครับ
อ๋อ
อ่า ตัวนี้ก็เป็นเพศเมียเหมือนกันครับเป็นคู่เกิดสองตัวเมื่อสักครู่
ค่ะ อ๋อ
ครับคอกนี้เราได้มาสองตัวแล้วก็เป็นเมียทั้งคู่
ได้สองตัว แล้วก็เพศเมียทั้งคู่
เมียทั้งคู่ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือตาดำเนาะ ไม่ใช่ตาแดง
ใช่ใช่พวกพวกเป็นเผือกนี่เขาเรียกเป็นพวกตาแดงน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
คือเราจะสังเกตผ่านแสงว่าจะเป็นสีแดงแต่มันต่างกับที่ตาแดงสองชั้นคือตาแดงสองชั้นตะกี้คือไม่ว่ามองมุมไหนก็คือแดงหมด
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่
ตื่นนิดนึงเนาะพี่หนึ่งเนี้ยเขาจะตื่นตื่นเรานิดนึง
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ถึงจะเป็นลูกเพาะก็ก็ดิ้นนะถ้าว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แบบเอามาแบบมาแยกกรงตั้งแต่ต้นบังเอิญว่าเพศเมียผมจังหวะที่นกผมเยอะผมจะเอาไปใส่เอาไว้ที่กรงรวมเลย
ค่ะ
ครับเพราะส่วนใหญ่เราจะครบครบสำนวนที่เป็นเพศผู้
ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้คือนกมันน้อยแล้วตัวผู้เราขายออกไปเยอะเราเอาจับตัวเมียเนี่ยมาใส่กรงแยก
อ่า
ครับ
พี่หนึ่งตัวนี้หางเขาหลุดหลุดไปเหรอคะ
ใช่ครับใช่ใช่
เกิดจากอะไรคะพี่
เขาจิกกันครับจิกจิกหางจิกหางถอนหางกัน
อ๋อเขาจิก ตอนแรกเขาอยู่รวมรวมกันใช่ไหม
ใช่อยู่อยู่รวมกันกรงใหญ่
เขาก็เลยจิกจิกหางกันแต่ว่าเดี๋ยวก็ขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่จิกจิกหางกัน ขึ้นแน่นอนครับ
เดี๋ยวก็ขึ้นสวยเหมือนเดิมนะ
ขึ้นแน่นอน ใช่ใช่พวกลูกนกส่วนใหญ่เป็นแบบนี้
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นเพศผู้
ค่ะ อ๋อเพศผู้
อ่าเป็น triple ห้าสิบ
ค่ะ
อ่าครับ เดี๋ยวแก้มเขาจะใหญ่
อ่า
ใหญ่สวย
ค่ะ
ข้อดีของการทำลูกพวกชั้นห้าสิบเนี่ยครับก็คือมันจะออกผู้เยอะถ้าไปผ่าอินโดแล้วจะผู้เยอะ
ค่ะ
ครับแล้วนกก็ร้องเล่นแน่นอน อืม
ตัวนี้มีคนจองหรือยังคะ
มีจอครับตัวนี้
จองแล้วรอส่งนะคะ
ครับ รอส่งเขาให้ก๊อปสำนวนเขาให้เดือนละห้าร้อยเราก็ก๊อปปี้ไปยังไงก็ได้อยู่แล้ว
อยากทราบการก๊อปสำนวนต้องทำยังไงครับ
เราคลุมผ้าครับแล้วก็เปิดอาจจะ YouTube หรือเอาตัวครูนกมาวาง
คุมผ้า
ใช่ครับเพราะว่าเพื่อให้เขามีสมาธิในการจดจำสำนวน
อ๋อ ไม่ให้มีอะไรมาวอกแวกกับเขาคุมผ้าแล้วก็เปิด
ใช่ถูกต้อง ใช่
ให้เขาฟังเพลงฟัง
ใช่ให้เขาฟังเพลงใช่เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วผมมองว่าเร็วๆ
ค่ะ แล้วเขาก็จะเริ่มตามอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตาม ตามก็จะมีสมาธิในการกดสำนวนเราก็อาจจะออกมาเปิดผ้าลองให้เขากดสำนวนดูเราก็คอยสังเกตดูว่าเอ้ยได้ยังเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้พี่หนึ่งบอกว่าเขาให้เราเลี้ยงไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ แล้วก็คือยังไงนะจ่ายเดือนละห้าร้อยนี่คือ
ใจเดือนห้าร้อยไปก็คือจริงๆนกมันถึงอายุที่จะส่งได้แล้วคือหนึ่งเดือนแต่คราวนี้บางคนก็บอกเขาขอใจสักสองพันขอมีสำนวนหน่อยก็อาจจะเลี้ยงไปสักสามสี่เดือนเราค่อยส่ง
อ่า อ๋อก็คือเขามารับก็คือพร้อมมีสำนวนเลย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะอ๋อมีบริการแบบนี้ด้วย
อ่าใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นเคสตาม byเคสฝากเลี้ยงเคสอะไรอย่างนี้
<laughs> ฝากเลี้ยง ค่ะอ๋อ เคส by เคส
ใช่ครับ
แอบเห็นตัวเขาสีสีแดงๆนี่คือเล่นน้ำ
เล่นน้ำครับเล่นน้ำเล่นน้ำ
<laughs> เล่นน้ำนะคะ ตัวเลยแอบแดงๆนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้พี่หนึ่งปล่อยไปเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งฮะ
หมื่นหนึ่งอ๋อถ้าเป็นตัวผู้ก็หนึ่งหมื่นนะคะค่ะ
หมื่นหนึ่ง ใช่ครับตัวผู้เร็วแน่นอนครับ
ค่ะ
นี่คือสายแก้มใหญ่ครับสายแก้มใหญ่ลูกนก
ค่ะ
ร้องสำนวนได้ได้ได้ครบแล้วอ่าครับ
ค่ะ เพศผู้หรือเพศเมียคะนี่
ทั้ง เพศผู้ครับ
เพศผู้
ครับ ได้สำนวนเกือบครบยกเว้นหลากหวาย ครับเมื่อกี้หกหัวเขาร้องได้หมด
ค่ะ
ครับ
อายุเท่าไหร่อะพี่หนึ่งอันเนี้ย
อันนี้ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่า
ปีกว่าแล้วปีกว่าแล้ว ครับ
ยังไม่มีคนจองเหรอคะ หรือว่า
อ่าเราใช้เป็นพ่อพันธุ์อยู่
อ๋อ เป็นพ่อพันธุ์
เราใช้พ่อพันธุ์บังเอิญว่าเอาเอามามาแขวนเพื่อให้ลูกนกเขาครบด้วย
ค่ะ
ครับ แต่ถามว่าขายได้ไหมขายได้ครับ นี้
ถ้าถ้าเขาขายกันราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ถ้านกเกรดนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดพัน
ค่ะ
ครับเจ็ดแปดพัน ตัวนี้เป็นเป็น คู่เกิดหัวเอ็นซีครับตัวนี้ก็ด่าง
ค่ะ
ด่างอยู่ที่หัวกับที่หน้าผาก ครับ
ด่างที่หัวกับหน้าผาก
ใช่ครับเนี่ยถ้าดูหน้าผากเห็นไหมครับเป็นแต้มขาวเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ครับอ่าเพศเมียเหมือนกันครับตัวนี้
ค่ะ
เราก็จะถือเป็นคู่เกิดก็ราคาก็อยู่ที่สามพันห้า
อันนี้พี่หนึ่งปล่อยนะ
อ่าใช่ครับปล่อยปล่อย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อายุเท่าไหร่นะคะ
ครับ อ่าประมาณเจ็ดแปดเดือนอันนี้เข้าเข้าผสมได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเข้าผสมได้ เขาจะตื่นตื่นเรานิดนึงนะคะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ คอกนี้เขาได้กี่ตัวพี่
คอกนี้อะครับได้สองตัวถ้าจำไม่ผิดจำไม่ก็ได้สองตัวน่าจะได้หัวเอ็นซีมาตัวหนึ่งแล้วขายไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับ ตัวนี้เป็นเวียดนามเพศเมียครับ
ค่ะ
ครับผู้เกิดเขาเป็นเพศผู้เราขายไปแล้ว
ค่ะ
ครับตอนนี้คอกน้องก็ไข่แต่ว่าตายโคมเสียดาย
อ๋อตายโคม
ครับแต่ใช่ครับไข่มาสามแล้วก็ตายโคมนะ
ค่ะ ตายโคมนี่เกิดจากอะไรอะคะพี่หนึ่งสาเหตุมีจากอะไรบ้างคะเนี่ย
คือ อากาศร้อนจัด
ค่ะ
อากาศร้อนจัดแล้วก็ อาจจะเปลือกไข่น่าจะติดกับตัวตัวเชื้อด้านใน
ค่ะ
ครับก็เลยไม่ได้ฟองน้องไม่ได้
ค่ะ
ครับบังเอิญว่ากรงเพาะเขาอยู่อยู่นอกโรงเรือนด้วย
ค่ะ
ครับ แต่เดี๋ยวก็ได้เพราะแม่แม่เขาเลี้ยงเก่งอยู่จริงแล้ว
อัน ค่ะ
ครับ
พี่หนึ่งปล่อยเท่าไหร่คะตัวนี้
ก็พันห้าครับ
พันห้านะคะ
พันห้า
จะตื่นตื่นเรานิดนึงนะคะ เขาตื่นกล้องนะ พี่หนึ่งบอกปกติเขาก็จะไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะ
ครับ ใช่ปกติไม่ค่อยตื่น
ค่ะ
ตื่นกล้อง นี่ก็เป็นพวกหงหยกอะครับเป็นพวก
ค่ะ
ทั้งลูกห้าสิบอังกฤษแล้วก็ลูกห้าสิบอังกฤษ ที ซี บี แล้วก็ฮอลแลนด์ธรรมดาเราก็ขายร้อยเดียวหมด
ค่ะ ก็คือตอนนี้พี่หนึ่งก็ขายหนึ่งร้อย
ครับ ครับถ้าถ้าจะเป็นพวกนี้ก็คือหนึ่งร้อย
ค่ะ
ยกเว้นพวกซากุระกับอังกฤษที่จะขายสองร้อย ครับ
เป็นยังไงคะ ตอนนี้ออกเยอะไหมคะ
จริงๆก็ออกเยอะนะครับแต่ว่ารู้สึกช่วงนี้ตลาดหงหยกค่อนข้างที่จะดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ เพราะว่า
ตลาดหงส์หยกดี พี่หนึ่งบอกว่าจองกันตั้งแต่
ดี ดีช่วงนี้อังกฤษ ที ซี บี แล้วก็ซากุระนี่คือไม่ทันเลย
ค่ะ ไม่ทันเลย
ไม่ทันเลยครับ
ค่ะ
ลูกค้ามาก็เอาไปหมด
อ๋อพี่หนึ่งจะปล่อยให้เขาไปได้ต่อเมื่ออายุเท่าไหร่อ่ะ
ครับ จริงๆก็ถ้าถ้าว่าส่งต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องเป็นไซส์ลงรัง
ค่ะ
ไซส์ลงรังคือกินเองได้แล้ว
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามารับเองก็
ครับ แต่ถ้าแต่ถ้ามารับเองได้หมด
แล้วถ้าลูกป้อนพี่หนึ่งปล่อยราคาเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ก็หกสิบบาท
หกสิบบาท
ถ้าขนไม่แตกพายหกสิบบาทแต่หลังๆผมไม่ค่อยที่จะล้วงมาเพราะว่าผมเวลาน้อย
ค่ะ อ๋อ
ยกเว้นลูกค้าแบบพี่อยากได้ลูกป้อนอย่างเงี้ยก็ก็จะเอามา
ค่ะ วันนี้ไม่เจอเลยที่หน้าร้านลูกป้อน
ใช่ใช่เพราะว่าช่วงนี้
พี่หนึ่งบอกออกไม่ทัน
ใช่หัวจุกออกเยอะพอรู้หัวจุกออกปุ๊บผมจะไม่ค่อยมีเวลามาป้อนพวกพวกปากขอเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เลยอ่ะรอลงรัง
ค่ะ
จริงๆถ้าสัปดาห์หน้ามานี่น่าจะเจอเป็นสิบตัว ใช่ครับเพราะผมเพิ่งล้วงมา
<laughs> ค่ะ
เพิ่งล้วงมาแล้วก็ส่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปชุดหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ ถ้าไซส์นี้ตอนนี้ก็คือราคาหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยใช่ครับใช่ครับ
ค่ะถ้าลูกป้อนก็คือหกสิบบาท
หกสิบบาท
แล้วซากุระล่ะพี่
ซากุระสองร้อยเหมือนเดิม
ค่ะ สองร้อยเหมือนเดิมไซส์ประมาณลงลังใช่ไหม
สองร้อยเหมือนเดิม ไซส์ประมาณนี้ใช่ครับเพราะตอนนี้ซากุระลูกค้าต้องการเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับวันนั้นล้วงมาหกตัวก็ไปหมด
ไปหมดเลยซื้อหมดเลย
ไปหมดเลยหกตัวใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าอยากได้ต้องรีบจองนะครับ
แต่ก็มีออกมาเรื่อยๆไหมพี่ <laughs> พี่หนึ่ง
รับสายไม่ทันแล้วตอนนี้ใช่ ที่ว่าวางหน้าร้านก็ก็ไม่เหลือตอนนี้
ค่ะ รับสายไม่ทัน พี่หนึ่งเขาอยู่คนเดียวยุ่งด้วยนะคะตอนนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ยุ่งครับช่วงเช้านี่ผมไม่ค่อยได้รับสายใครเลย
ทั้งเข้าฟาร์ม ทั้งมาหน้าร้าน
ใช่ หน้าร้านช่วงนี้ก็บางทีก็มาสายยันบ่ายสองก็มีบางวันนะเพราะว่า
ค่ะ
นกมันเยอะ
ปกติหน้าร้านจะเปิดประมาณเที่ยงเที่ยงใช่ไหมคะ
บ่ายโมง
บ่ายโมงถึงกี่โมงพี่
ทุ่มหนึ่งเลย
ถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่ครับ
ช่วงเช้าจะไปอยู่ที่ฟาร์ม
ช่วงเช้าอยู่ฟาร์มใช่ครับ
บ่ายมาเปิดร้านนกค่ะก็เลยจะยุ่งยุ่งค่ะ
มาเปิดใช่ใช่ใช่ ใช่ ช่วงเช้าก็แวบมาที่ร้านแป๊บหนึ่งมาป้อนนก
ค่ะ
ประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็กลับ
ค่ะ
นี่ cockatiel ครับตัวนี้น่าจะเป็นเพศเมีย
ค่ะ
ครับราคาไซส์นี้จะอยู่ที่พันสอง
พันสองนะคะ
ใช่ไม่ใช่ครับสามารถที่เอาไปขึ้นทำได้แล้ว
ค่ะ ค่ะพี่หนึ่งสงสัยว่าจะเป็นเพศเมียเหรอคะ
ครับ น่าจะเป็นเพศเมียเพราะไม่ได้ยินเขาร้องเลย
อ๋อถ้าถ้าเพศผู้น่าจะต้องผิวปากร้องอะไรบ้างแล้วนะอันนี้เงียบเลยน่าจะตัวเมีย
ครับ ถ้าเพศผู้ไซส์นี้ต้องร้องแล้ว ใช่ใช่ใช่ เงียบกริบเลย ครับน่าจะตัวเมีย
แต่ก็เราก็สามารถจัดตะเกียบได้นะอันนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันจับไม่เป็นครับ
ก็ อ้าวพี่หนึ่งจับไม่เป็นเหรอคะ
ใช่ครับจับจะรู้สึกไม่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ก็เลย
อ๋อ ค่ะ
เอาที่เขาร้องไม่ร้องดีกว่า
ความชำนาญเฉพาะสายพันธุ์ครับ
ครับ ใช่ครับไม่ชำนาญกับ
ไม่ชำนาญค่ะ
cockatiel ครับบางคนบอกดูดูที่ปีกถ้าเป็นลายคือตัวเมีย
ค่ะ
แต่นี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน
ค่ะแล้วยังไงคะเนี่ยมีมีเยอะไหม
ครับ
cockatiel ยังมีอีกไหม
ถ้าที่ฟาร์มจะมีไซส์ไซส์โตเยอะ
ค่ะ
ไซส์โตยังเยอะอยู่ครับ
อ๋อแต่ว่าวันนี้เรามาเห็นแค่ตัวเดียวอะนะมีสีอะไรบ้างอะพี่หนึ่ง
ใช่มีอยู่สองตัว พวกไอ้นี้มุกเพอร์
ถัดมากรงนี้ก็คือ
ไวมุกครับ
ไว้มุกนะคะค่ะ
ไวมุก ครับราคาก็จะอยู่ที่พันสองถ้าเป็นลูกนก
พันสองเหมือนกัน
ถ้าเป็นไซส์ไซส์ใหญ่อย่างนี้ก็จะพันห้า
ค่ะอ๋ออันนี้คือพันห้า
ใช่ ครับ
ของพี่หนึ่งมีสีอะไรบ้างคะ
มี white มุกแล้วก็เหลืองมุก
ค่ะ
แล้วก็พวก white face
ค่ะ
อ่าแล้วก็ pearl
อ๋อมีหลายสีอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่าลูติโน่ก็มีมีครับมีมีหลายสีอยู่แต่ตอนนี้
สนใจสีไหนก็ลองติดต่อสอบถามมาได้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ช่วงนี้ยังค่อนข้างที่จะหยุดหยุดหยุดนิดนึงเพราะว่าอ่าเขาเป็นนกที่ขี้ตกใจพอขี้ตกใจปุ๊บเนี่ยหัวจุกมันจะระแวงไปด้วยซึ่งหลักๆผมยังคงทำหัวจุกแต่ถามว่ามีครับมียังมีหลาย
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยครับที่
คู่อยู่
ค่ะ
ตกใจไม่อยู่นิ่งเลย
ใช่ใช่ครับเขาจะตกใจ
<laughs> เขาตื่น
เวลาเขากระพือปีกหัวจุกสะดุ้งหมด
ค่ะอ๋อ
ครับ
เน้นเน้นหลักๆอ่ะพี่หนึ่งจะเน้นไปที่กรงหัวจุก
หลักๆที่ร้านหัวจุก จะให้ความสำคัญไว้ตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ แต่ว่ามีเสริมเข้ามาก็คือ
ปลาขอ
cockatiel หงส์หยกค่ะ
cockatiel โคงโยก ฟอพัส
lovebird forpus ยังมีไหม
เลเบิร์ดมีครับตอนนี้ก็ออกเหมือนกันออกลูกอยู่
แล้วเป็นไงคะลูกป้อนไม่เห็นมีเลยตอนนี้หน้าร้าน
มีมีครับเพิ่งเพิ่งล้วงมาแล้วไปหมดเลย
อ๋อเพิ่งล้วงมาแล้วไปหมดเลย
เพราะว่า ราคาผมขายผมถูกกว่าตลาด
ค่ะ
เพราะว่าผมเน้นไปไว
อ่า
อ่าเป็นนกเสริมเฉยๆเราก็อยากจะระบายระบายไป
ค่ะ ร้านพี่หนึ่งนอกจากจะมีนกนะคะแล้วก็ยังมีพวกกรง
อ่าร้อยแปดสิบ
อ๋อร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สองร้อยบาท
นี่เหรอ อ๋อไหนอะใหญ่เหรออยู่ข้างหลัง
ด้านหลัง อ่าอยู่ด้านหลังสิบห้าซี่
ค่ะ
ครับ
อันนี้เท่าไหร่อะพี่หนึ่งใหญ่มากเลยเนี่ย
แล้ว อันนี้พันหกไม้ประดู่แดงครับก็จะมี
พันหก ค่ะ
ทางช่างที่เขาอยู่แถวสุพรรณก็เขาจะวิ่งมาส่งอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
มีอาหารด้วยนะ
แล้ว ใช่ครับพวกอาหารนก
ค่ะ
อาหารตลาดส่วนใหญ่ที่ลูกค้าต้องการนะครับ
ค่ะก็
ก็จะหามาลงให้ครับ
มีหนอนด้วย
ครับมีหนอนนกหนอนยักษ์
หนอนนกหนอนยักษ์โลแล้วเท่าไหร่พี่
โลสามร้อยสามสิบครับตอนนี้ที่หน้าร้าน
สามร้อยสามสิบเท่ากันเลยนะ
ใช่ครับเท่ากันเลย
หนอนนี่เราส่งไหมพี่
อ่าส่งครับส่งแต่ว่าต้องดูสภาพอากาศ
ค่ะ
ครับ
พี่หนึ่งมีเพจ Facebook ไปให้ลูกค้าติดตามค่ะ
มีครับมี บ้านนกสนามบินน้ำคนรักนกครับสำหรับ Facebook เพจเพจไม่มีเปิดทุกวันครับไม่ปิด
ค่ะ ร้านเปิดทุกวันไหม ค่ะ
แต่เปิดบ่ายโมงมั่งบ่ายสองมั่งแต่ปิดปิดดึกครับทุ่มสองทุ่มบางที
<laughs> ค่ะ อันนี้คือหนอนยักษ์เหรอคะพี่หนึ่ง
ใช่ครับอันนี้คือหนอนยักษ์
ค่ะ หนอนยักษ์ตัวใหญ่ๆเลย
ครับ ครับ
อันนี้หมายถึงพี่หนึ่งเพาะเองเหรอ
เพาะเองด้วยบางส่วนแล้วก็มาส่งมีมีมีทางฟาร์มหนอนมาส่งด้วย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะสามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยสามสิบกิโลสามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบค่ะ
ขีดสามสิบห้าบาท
เราใช้เลี้ยงอะไรอะพี่หนึ่ง
ไอ้นี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอ่ากิ้งก่า ตกปลาปลามังกร แล้วก็ดอเมาส์ แล้วก็ซูก้า
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ส่วนถัดไปล่ะคะ
ถัดไปนี่คือพวกหนอนนก
หนอนนก
หนอนนกนี่ก็พวกซูก้าก็กินแล้วก็พวกนกนกกินแมลงทั่วไป
ค่ะ
ครับ
ราคาเดียวกันนะพี่
ราคาเดียวกันครับ
สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบต่อกิโลขีดสามห้าสามขีดร้อยครับยังขายอยู่
ต่อกิโล ค่ะ อ๋อแบ่งขายเป็นขีดด้วยเหมือนกัน
แบ่งขายเป็นขีดด้วยครับ
จะซื้อเป็นกิโลหรือซื้อเป็นขีดก็ได้
ได้ครับได้ได้หนอนเรามีสต็อกค่อนข้างที่จะเยอะเลยในร้านครับ
ค่ะ ค่ะ พี่หนึ่งเขาอยู่อย่างนี้แล้วเขาจะออกลูกได้ไหมเนี่ย
มาเขาเขาจากจากหนอนเขาจะไปเป็นดักแด้ก่อนพอเป็นดักแด้เขาจะไปเป็นแมลงปีกแข็ง
ค่ะ เนี่ย หนูเห็นตัวเล็กๆมีอ่ะอย่างนี้
ไอ้ไอ้นี่เขาเขาลอกคราบเฉยๆครับ
อ๋อ
เขาลอกคราบเฉย
การที่เขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้เขาไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์ให้ลูกได้ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ๆอ่า เขาเขาต้องไปเป็นดักแด้แล้วก็ไปเป็นแมลงปีกแข็งหลังจากแมลงปีกแข็งถึงจะได้ลูก
เดี๋ยวต่อไปเรามาดูเป็นวงจรชีวิตของหนอนนะคะ
ครับ
เริ่มจากอะไรก่อนนะคะพี่หนึ่ง
ตอนแรกมันจะเป็นตัวหนอนก่อนครับ
เอาเป็นตัวหนอนแบบนี
อ่ามาเป็นหนอนก่อนใช่มาเป็นหนอนแล้วก็ถึงจะมาเป็นดักแด้
้ ค่ะ พอถัดมาก็จะนี่คือดักแด้
อ่าครับไอ้นี้ดักแด้ที่เอาให้ดูเป็นดักแด้หนอนยักษ์นี่ไอ้นี้ผมหยิบมาเป็นตัวอย่างให้ดู
ค่ะ อ๋อแล้วเขาก็คือจะมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ ใช่ใช่แล้วก็ถึงจะมาเป็นแมลงปีกแข็ง
อ๋อนี่คือแมลงปีกแข็ง
ใช่แมลงปีกแข็งเนี่ยเราจะไข่เป็นตัวหนอนละ
อันนี้คือแมลงปีกแข็งของหนอนยักษ์
ใช่ของหนอนยักษ์
ค่ะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น
แมลงปีกแข็งของหนอนนก
ปีกแข็งของหนอนนก
อ่าครับ
ค่ะ
แล้วเราก็
อ๋อ
พอเขาไข่มาสัปดาห์หนึ่งเราก็แยกตัวแมลงออก
ค่ะ
อ่าแล้วก็เลี้ยงไปอีกประมาณสักสองเดือนถึงจะเป็นหนอนที่เราสามารถขายได้
อ๋อนี่คือวงจรชีวิตเขา
วงจรจะเป็นอย่างนี้ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ ค่ะ
ใช่
โหดูสินี้ตัวใหญ่นะ
ชุดหนึ่งนี้
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรครับถ้าเป็นชื่อที่บ้านเราเรียกครับ
ก็
รู้ไหมครับ
ไม่คือแมลงปีกแข็ง
ก็คือแมลงปีกแข็งเนี่ยเหรอเขาเขาก็เรียกกันแมลงปีกแข็งอย่าง
ปีกแข็งของหนอนนี่แหละครับ ใช่
เอาไปคั่วได้ไหมครับ
นี้เหรอคะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ไม่ได้
ไม่ได้
โห
ไอเนี่ยอยู่อยู่ได้นานนะอยู่ได้ครึ่งปีเลย
โหแล้วพี่หนึ่งเลี้ยงอะไรเขาอ่ะ
ไอเนี่ยอยู่อยู่นาน ก็จะเป็นพวกมะละกอดิบฟักทองมันแก้วแล้วก็ลำผสมน้ำแล้วก็ให้เขากิน
อ๋อ
แล้วก็ ฉีดฉีดน้ำอย่างเงี้ยครับ
ค่ะโหนี่คือวงจรชีวิตของเขานะคะเนี่ย
บางบางบางครั้งหนอนมัน มันกลายเป็นดักแด้แล้วเราก็ไม่รู้เอาไปไหนก็มาเพาะเล่นๆแล้วกัน
ค่ะ อันนี้เขากัด
ทำไปทำมาเยอะเลยทีนี้
เขากัดเราได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ก็ไม่กล้าจับอ่ะกลัวเขากัดอุ้ยจับได้เลยเหรอคะโอ้
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่กัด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 
โอ้
เนี่ยไม่กัด
อ๋อนี่คือวงจรชีวิตของเขานะคะเนี่ย
ครับ ใช่วงจรเป็นอย่างนี้ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่กัด
กินเหมือนกันไหมพี่ทั้งสองชนิด
เหมือนกันครับสองตัวนี้กินเหมือนกันใช่กินเหมือนกันเลย
ค่ะ
อืม กินเหมือนกันการเลี้ยงเหมือนกัน
นี่เขานอนอย่างนี้นี่คืออะไรพี่หนึ่ง
นี่พอเขาถึงช่วงวัยของเขาคือคือหลังจากผ่านไปประมาณสักสิบสัปดาห์เขาก็เขาก็จะตาย
คือคือเขาเขาปล่อยไปแล้วเขาปล่อยปล่อย
อ๋อ เขาปล่อยไปแล้ว
อ่า
ปล่อยไข่แล้วออก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตาย
ไข่ไปแล้ว
แล้วก็ตายหนอนหนึ่งชุดจะออกไข่ได้ประมาณสิบชุด
ค่ะอ๋อแล้วอย่างนี้เดี๋ยวพี่หนึ่งต้องเก็บเขาออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่เราก็ล่นล่นไปเรื่อยจนกว่ามันไม่มีแล้ว
ค่ะ
ครับผมเข้าใจว่าไอ้ด้านล่างเนี่ยคงจะเป็นหนอนเป็นลูกหนอนแล้วแหละ
อ๋อ อ๋อ
ครับ อืมผมก็จะจะคัดไปเรื่อยๆคัดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
เป็นอาชีพที่ดีไหมครับพี่
ดีครับแต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่แพ้อากาศเพราะ
แพ้อากาศ
อ๋อ
ฝุ่นเยอะ
ค่ะอ๋อต้องเป็นเพราะว่าเขามีเหมือนลำมีอะไร
ใช่มันมีลำลำพวกนี้ครับตัวแพ้เลยใช่แล้ว
ค่ะก็จะพวกแพ้อากาศนิดนึงแพ้ฝุ่นแพ้อากาศอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็อากาศต้องถ่ายเทด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเพาะเป็นอาชีพจริงผมผมคิดว่าต้องมีห้องห้องแอร์
โอ้ต้องอยู่ห้องแอร์ด้วยเหรอพี่
ใช่เพราะว่าไอ้ดักแด้ถ้ามันร้อนปั๊บมันตายส่วนใหญ่
โอ้ต้องอยู่ห้องแอร์ด้วย
ใช่ใช่ใช่ถ้าเอาเป็นอาชีพจริงนะไอ้คนที่เพาะหนอนขายเนี่ยเขาจะมีห้องแอร์แน่นอน
ค่ะ อ๋อต้องมีห้องแอร์
มีแน่นอนครับมีแน่นอนไม่มีไม่ได้
ค่ะ
ครับ